สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Air 35 นะคะ วันนี้ทำเป็นคลิปแรนดอมสั้นๆ ให้ชมเป็นคลิปที่ 2 นะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าคนคนนี้นะคะที่เรากำลังนึกถึงอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนคุยนะคะ หรือว่าเป็นคนรักของเราเนี่ยเขาจริงจังกับเราไหมนะคะ หรือว่าเขาคิดอะไรกับเรากันแน่นะเขาจริงจังจริงใจกับเราแค่ไหนนะคะ ลับหลังเราเนี่ยเขาพูดอะไรยังไงกับคนอื่นบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชมคลิปสั้นๆกันนะคะ ซึ่งวันนี้ทำเป็นคลิปแรนดอมก็คือว่าเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ เดี๋ยวแอร์จะสุ่มเปิดไพ่ให้เองแล้วเดี๋ยวเราก็มาฟังมาลุ้นไปด้วยกันเนาะ ซึ่งการทำนายในวันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ หรือว่าสถานการณ์ของตัวตนของคุณกับเขาอาจจะสลับกันก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เอาละตอนนี้มาดูสถานการณ์ของตัวคุณก่อนนะคะ คุณกับเขาตอนนี้เป็นแบบไหนนะคะ มีไพ่10ไม้เท้านะคะ มีไพ่เดอะซันนะคะ ใครบางคนเนี่ยกำลังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทุ่มเทนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ อาจจะมีคู่แข่งเข้ามาด้วยนะคะ ไม่ว่าคนกลางนะคะ ก็คือคนของคุณเนี่ยเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีคู่แข่งนะ อาจจะแบบมีคนอื่นที่มาชอบคนของเราเนี่ยเหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่คนคนนี้เขาก็ขึ้น status แล้วนะว่าคนเนี้ยเขามีแฟนแล้วก็คือเรานี่แหละ เหมือนคนอื่นอ่ะเขาก็รู้เหมือนกันนะว่าคนคนเนี้ย เขามีแฟนแล้วก็คือเรานี่แหละ แต่ว่าก็คนมันจะชอบอะนะ ก็เขาก็ชอบเหมือนกันอะอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็แสดงออกด้วยนะ บางคนเขาก็แสดงท่าทีแบบชัดเจนเหมือนกันว่าเขาก็ชอบคนกลางของเราทำให้เรารู้สึกแบบโอ๊ยเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างนี้แบบว่าความสัมพันธ์มันก็ไม่ค่อยจะราบรื่นอยู่แล้ว ยิ่งมารู้สึกว่าแบบ มามีคนที่ชอบคนของเราเหมือนกัน มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้มีคนบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรอก แต่ว่าเป็นตัวของเราเองนี่แหละ เป็นตัวเรากับเขาเนี่ยที่ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะคะ ขัดแย้งกันนะคะ พูดคุยแล้วก็หมางเมินใส่กันนะคะ ช่วงนี้อาจจะขาดการติดต่อกันก็ได้นะ มีปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ โทรไปแชทไปไม่อ่านไม่ตอบนะคะ มันจะมีเรื่องของ การติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะ ที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยแล้วตกลงเขาจริงจังจริงใจกับเราไหมล่ะ ตกลงแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ เขามีใจให้เรานั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนนี้ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าวู่วามเกินไปนะคะ ก็มีแต่จะทะเลาะกันนะคะ ต้องใจเย็นๆให้มากๆนะคะ เขาก็มีใจให้เรานะคะ เขาอยากจะช่วยเหลือ อยากจะดูแล อยากจะ support เรานะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะ จะต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไปพูดแบบ กระแนะกระแหนนะคะ หรือว่าไปพูดเรื่องอดีต ไปพูดแบบแซะเขามาก หรือไปพูดประชดประชันเขามาก หรือบางทีอาจจะแบบไปพูดในแง่ของการแบบชวนทะเลาะ หรือว่าไปพูดท้าทายนะคะอาจจะเป็นไปได้ไปพูดท้าทาย พูดเรื่องอดีต พูดเรื่องแฟนเก่า อันนั้นอันนี้นะ มีโอกาสมากๆนะคะ ที่จะทะเลาะกันนะไพ่ก็บอกว่าให้ใจเย็นๆก่อนดีกว่านะคะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเริ่มต้นนะคะ ค่อยๆนับหนึ่งกันใหม่นะคะ คุณน่ะไม่ได้เป็นโสดหรอก ก็หมายถึงว่า คนคนนี้ที่คุณคบอยู่ที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยเขามีความจริงจัง มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะอยู่กับคุณนะคะ เขามีแต่คุณคนเดียว มีแต่คุณนี่แหละที่เข้าใจเขาแล้วเขาคอยอยู่เคียงข้างเขานะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีนะคะ มันอาจจะแบบมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ พูดจาผิดหูผิดใจอะไรยังไงกันไปบ้างนะคะ ทัศนคติไม่ค่อยตรงกันบ้าง แต่ว่าก็มีแต่คุณคนเดียวที่อยู่ในใจของเขานะคะ ที่เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกแบบอบอุ่นสบายใจนะคะ ไม่ว่าเมื่อไหร่เขาก็มีแต่คุณเสมอค่ะ เขาจริงใจกับคุณค่ะ เอาละวันนี้ก็ขอลาจากกันด้วยคลิปแรนดอมนี้นะคะ แต่เพียงเท่านี้นะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจกันบ้างไหมนะคะ ทำเป็นคลิปสั้นๆให้ฟังกัน เผื่อบางคนอยากจะฟังอะไรเบาๆก่อนนอนเนาะ ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยจะได้พัฒนาตัวเอง ปรับปรุงคลิปให้ดียิ่งๆขึ้นต่อไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ